นักสื่อสารเยาวชนชาติพันธุ์ดาราอางที่บ้านนอแล ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะจะพาไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่และความเป็นมาของชาวชาติพันธุ์ดาราอางติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะพาทุกท่านมารู้จักวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของหมู่บ้านนอแลค่ะ
และเรียนรู้วิถีชีวิตการทางด้านภาษา วัฒนธรรม และการแต่งกายของชนเผ่าดาราอั้งค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วิวสวยๆนี้ ที่นี่คือบ้านของเรา บ้านนอแล ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเขตติดต่อชายแดนไทย เมียนมา ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ปะหล่องหรือดาราอ้าง คนที่นี่ยังคงใช้ชีวิตตามวิถีแบบเดิม ยังคงรักษาอัตลักษณ์ทั้งการแต่งกายในชุดชนเผ่า และอาหารการกิน วัฒนธรรมภาษาพูดเป็นของตัวเองค่ะ
โอ้ยไม่ก็ โอ้ตอลุยวิวตาหางเกตาโฮ ตาโฮวิวโฮวิว โอ้ตอลุยวิว วเลยไล่เดี๋ยวบางคำด้วยของการโลกด้วย โอ้ปลุกตัวโลวิวเรื่องสามนี่มาเกียนเรื่องสาม อย่า อย่าคำซะบอกไปไม่นี่ก่อน เออตามาก็ให้ตาหันต่อ โอ้ยเยอะข้าวอันต่ออันมุปุลงดักแค่
ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลัก และมีแปลงเกษตรโครงการหลวง ส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกผักและผลไม้เมืองหนาว ปลอดสารพิษที่อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิโครงการหลวงดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะพี่แรงคะหนูอยากจะทราบว่าแปลงผักนี้เริ่มปลูกตั้งแต่ปีอะไรคะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
นะคะ ค่ะ แล้วก็ คือตั้งแต่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จมาที่แปลงผักนะคะ ชาวบ้านก็เปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นนะคะ มาปลูกผักแทนค่ะ
และพวกเราเยาวชนดาราอ้างก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมตั้งแต่ดั้งเดิมของชนเผ่าแบบที่ผู้ใหญ่ทำไว้เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้ไปสู่คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าต่อๆไปเพื่อไม่ให้สูญหายค่ะ เยาวชนบ้านนอแล เอ็น วาย จี รายงานค่ะ